กัน
จริงๆห้องเนี่ยเป็นชื่อห้องว่าภูมิปัญญาครูสวนครับเราก็ได้จำลองเหตุการณ์เนาะในการพัฒนาการเรียนการสอนในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะก็ถึงบุคคลสำคัญสองท่านนะครับซึ่งเป็นต้นแบบของภูมิปัญญาในการที่จะสอนให้เด็กเราอ่ะมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนเนาะก็มีสองตัวอย่างที่วันนี้ได้มีการแสดงคล้ายๆเป็นบทบาทสมมุติเนาะ
อ่า
ก็ท่านแรกก็จะเป็นแดง
คุณจำนงทิพยประสาทครับ
ครับ
ท่านอาจารย์เป็นอาจารย์สอนวิชาเคมีครับ วิชานี้เป็นวิชาที่ใหม่มากในสมัยรัชกาลที่ หก เมื่อก่อนเนาะตำราเรียนของเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เด็กก็จะเข้าถึงยากมากเลย
อืม
ในวิชาวิทยาศาสตร์เพราะว่าใหม่มากในสมัยรัชกาลที่ หก เพราะว่าโรงเรียนนี้ก็เป็นเหมือนโรงเรียนเตรียมแรกๆครับที่เหมือนคล้ายๆกับ แนะเอาหลักสูตรต่างประเทศเข้ามาใช้เป็นแรกๆใช่เป็นโรงเรียนเหมือนโรงเรียนสาธิต
เป็นสาธิตรุ่นแรกๆก่อนสาธิตคำว่าสาธิตเออเออ
อ่าใช่ครับ
หลายๆคนจะรู้สึกว่าการมาโรงเรียนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้ว่ามันต้องเจอคือไม้เรียวเนาะก็ในบทบาทสมมุติเราเนี่ยก็จะพูดถึงไม้เรียวหลวงเสกนะครับไม้เรียวไม้เรียวหลวงเสกอันนี้ก็เป็นเขาเรียกของจำลองนะครับหลวงเสกสุนทร
อืม มามาทั้ง นี่ หลวงเสกสุนทรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เสกนี่ขอไข่นะ
ก็เป็นคุณครูปกครองนะครับซึ่งท่านเองเนี่ยมีกฎระเบียบที่เข้มงวดคือท่านอ่ะใช้ไม้เรียวเนี่ยทำเป็นสองรอยควั่น
ครับผม
ควันแรกวัดความความยาวของผม
ยาวของเส้นผม
ควันที่สองคือวัดความกว้างของกางเกง
อ๋อ